มันมันจับจับเอาใส่เนี่ยมันยังบินได้แม่นบ่บ่ทันลงปีกติ
แม่น ยัง
แกออกแกแล้วเป็นยังดอก เออเอาตากล้องจับเลย งามนะยังงามอยู่เลย มันบินได้อีหลีบ่
แม่นจะปล่อยบ้างอะไรกันจับมันบิน
เออ ฮ่ามันบินบ่บินบ่ได้
บินได้
ยามันปล่อยเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องนะบ่าวนะสาวลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้ทุกคนพี่น้องมื้อนี้มาสิขึ้นชายแดนทุกคนพอดีมาแวะซื้อเครื่องอยู่แคมป์ทางซอยเขาเจ้าว่าพี่น้องนี่นี่แนวแซ่บพี่น้องแนวแซ่บนี่มาเบิ่งมาเบิ่งบ้างพี่น้อง นี่พี่น้อง
ให้ปานไหนน่ะไม่ฮ้อง
ได้ตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่
บ่เช้านี้
<laughs> เว้าลัดพี่น้องยัน
เจ้าก็เบิ่งแม่กว่าอย่างงาม
ยัน ยันมันนะมันมันแข็งๆนี่บ่ในมื้อเช้านี่
เช้านี้
เออพี่น้องเอ้ย
กระดักเช้า
มันอาสมมุติว่าข้อยซื้อนี่ข้อยบ่ได้แช่นี่ค่ำนี่มันมันบูดบ่
จักปืนเธอแล้ว
อ้าวพี่น้องวันนี้
เธอก็บ่ฮู้คือกัน รับประกัน
เบิ่งหันนกแก้วก็มีพี่น้องป๊อดพี่น้องเบิ่งนี่
นกเป้า
นกเป้าปะหันกล้องมาใส่ดู นี่พี่น้อง ป๊าดงามเลยนกอันนี้
เอ้ยนกเป้า
ตัวนี้นกเป้า
นกเป้าอันน่ะ
โอ้ตัวใหญ่เนาะบ่ปองเนาะ
ตุ้ยอะนกเป้า
โอ้ แม่เฒ่าแล้วหัวยังแหย่แหย่อยู่ทางใน <laughs> ไอ้ยังไม่เท้า เออพี่น้องไงนี่ เอาอันนี้บ่
ชื่อซอยได้ลูกเอ้ย
โดยชื่อซอยอยู่ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
โอ้มาเตะมาแต่งแล้วไม่มาลง
ปลูกเองบ่นี่มักแตงบ่นี่ฮะ
เอง
โอ้ คือสิใหญ่แต่ซ้ำมักแตงอยู่สวรรค์เลย
ผู้แคมสี
ปลูกแคมเซ่บ่
จ้า
ผมคิดว่ามักแตงซื้อมาแต่ไทยเด้นี่ ป้อพี่น้องนี่เบิ่งมักแตงนี่ เอองามเนาะนี่เนาะ สรุปแล้วนี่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 พี่น้องนี่
ผู้เองนี่แหละ
ดอกแดกนี่เจ้าขายเป็นโลบ่
ให้เป็นถ้วยอัน
ถ้วยเท่าใด
จ้างถ้วยสิพัน
เออ เบิ่งดูถ้วยหนึ่งมันสิลายซำใดพี่น้อง
ลาย
ถ้วยหนึ่งนี่ตักจักเทื่อ <laughs> ถ้วยหนึ่งแม่ค้าให้ตักสองเทื่อลองดูดูสิลองเบิ่งตักแบบนี้บ่
จ้า
บ่อยากอยากลองเบิ่งซื่อ
แบบนั้นแหละ
เอ อพี่น้องเอ้ย
มองให้แล้วตา
มีแต่ตัวงามๆเลยอันเนี่ย
พ่อแม่
พี่น้องเคยกินบ่พี่น้องนี่ พี่น้องทางฝั่งไทยเคยกินบ่ อ๋อพี่น้องนี่เมื่อวานนี่ข้อยซื้อ ทั้งหมดเท่าไหร่มาห้าสิบพันได้อยู่ประมาณโลหนึ่งเมื่อวานเนี่ย เกือบซ้ำนี่แหละน้อยกว่านี้น้อยหนึงเนาะปอง
ป่าให้
Billy ซื้อเมื่อวานนี่พี่น้องนี่ โอ้ย อยากเด้อเนาะ
เอาซอยเด้
หมดแล้วบ่ตอนอยู่เฮือนนะกะ
ยัง
อ้าวเช้าซื้อซอยถ้วยหนึ่งเด้อ
เจ้า
เอออ้าวซื้อซอยถ้วยหนึ่ง
ตักเองตักเอง <laughs>
ตักเองบ่ <laughs> พี่น้องเฮ็ดบาปเขาเจ้าเนาะเพิ่นสิไปหาได้
มันเบิ่งตัวจริงกันล่อเนาะ
เออ
เบิ่งตัวจริงกันล่อคือกัน
โอ้แล้วใช้เงินน่ะเด้สิจกให้เขาเจ้านี่เขาเจ้าย่องมารอ
เฮ็ดแต่โทรศัพท์
ตักเองบ่เอ้ย
ตัก
บ่เขาว่าหยอกใจซื้ออาจจะตักให้พี่น้องไอ้เราตักให้อ่ะอ่ะอย่าอย่าอย่าเราอาย
ตักมาได้
<laughs> เอ้ยแม่ค่ะอายอายอย่าหันกล้องใช่ก็เจ้าก็เจ้าอายอืม สิบพันพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ก็กินซ้ำสิกินแล้ว อ่าเราตื้มให้ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะหยอกเลยซื้อพี่น้องเอ้ยเออสิบพันติดหนี้ไว้ก่อนเนาะ
เจ้า
เอาถึกเลขยังเอามาให้
เอาละตัวบางอ่ะ
เออตัวบางเฮา
ซอยได้ละตัวบางอ่ะ
ตัวบางเขาจะเอาอยู่ตัวบาง ซื้อไปให้ผู้เฒ่าพี่น้องไอ้ตัวบางนะ อ่ะเอ้ยขอบใจขอบใจ
เจอหลายๆ
อ่ะตะกล่องถือ
ดีมีแหงเด้อ
อืม อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่แหละ บางนี่ฮะกินยากได้พี่น้องเอ้ย อืม เพราะว่าที่จริงอ่ะมันเป็นยาเด้บางนี่มันเป็นยาพี่น้อง เพราะว่าแบบมันยี่ว่าได้ดีมันขมๆบ่เอาแต่บาง
เอ้ยนกเป้าบ้าบ่นกเป้า
ซื้อแต่บางเลยพี่น้องเอ้ย อีหยังเนี่ย <laughs> ก็เจ้าเห็น Billy ก็เจ้าหมูบอยู่นำกล่องโต๊ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่านพี่น้องย่าน Billy มันย่านนะก็เจ้าบ่อยากออกกล้องก็เจ้าอายพี่น้องเอ้ย เบิ่งหมักละมุดนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย มีแต่ของแบบอันนี้เลยเด้อนี่ อืมคือภาพของเขาเจ้าขายยังวะ บ้างนี่โต๊ะเท่าไหร่นี่ฮะ สามสิบ เออเบิ่งเอาจ่ายเงินค่าบ้างก่อนพี่น้อง Billy จ่ายเงินค่าบ้างก่อนสามสิบพันพี่น้อง ยิ่งเอาบ่
จ้าเป็นน้อยไป
เออเด็กหน่อยไปหาพี่น้องเลย เอาไปให้ทำไมกิน สามสิบพัน บ่ต่อเลยได้นี่ต่อได้บ่
สามสิบห้าละต่อ
สามสิบห้า เพิ่นว่าสามสิบห้าแล้วต่อแสดงว่าเคยเบิ่งคลิปตะก่อนนี่ หกสิบก็บ่เอาอยากได้แต่ห้าสิบไม่เท่านะกะอืม อืมสามสิบพัน พี่น้องพี่น้องนี่สามสิบพันนี่เป็นเงินไทยก็ประมาณหกสิบบาทพี่น้องเนาะหกสิบบาทเงินไทยนี่สำหรับตัวนี้พี่น้องนี่ ตัวบางนี่หกสิบบาทเป็นเงินไทยเงินกีบกะสามสิบพันกีบเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่ามาบ้านเฮาแล้วบ่ฮู้จักราคาเงินเนาะพี่น้องเนาะ หกสิบบาทตัวนี้ ให้เป็นเจ้าของบางนี่อะ
นี่แล้วนี่แล้ว
ซื้อบางแถมยังนี่แถมแม่ค้าบ่ <laughs> แถมแม่ค้าไปดำหน้า เออใส่ถุงเฮานะเอามาใส่อะไรกันเออ
ใจเด้อ
โดยขอบใจคือกัน
ดีมีแหง
ป้าดพี่น้องเอ้ย ไปลาบกินนี่บ่อยากให้เว้าเลยพี่น้องเอ้ยอืม ไปลาบกินนั่นจังซี่กับดอกแดกดอกแดกเออลืมได้ตะกล่อง <laughs> ใส่นำกันนี่พี่น้องดอกแดกสิบพัน ซ้ำนี่โอ้โอเคแล้วไปหาเองบ่ดอกแดกนี่เอ้ย
เจ้าไปหาเอง
โอ้ ไปหาเองพี่น้องเอ้ยเบิดมือเบิดเว้นพุ่นแล้วเพื่อสิได้ซ้ำนะ เพื่อสิได้ซ้ำนะเบิดมือเบิดเว้นบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย โอ้มีหอยมีอะไรเดี๋ยว Billy สิพาพี่น้องย่างข้ามภาคทางไปเบิ่งทางพุ่นว่าเขาเจ้าขายหยังเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งเพราะว่าอยู่บ้าน Billy นะมันบ่คือกับอยู่ตลาดอยู่ทางประเทศไทยเด้พี่น้องตลาดประเทศไทยนี่เขาเจ้าจะขายแบบจะคิดว่าได้นั่งนั่งแบบบ่อนนั้นห่มๆแน่นะแต่ว่าตลาดอยู่บ้านเฮาจะขายของปอกของป่าได้เด้พี่น้องไปมาพี่น้องถามมาเบิ่งอย่ารถพี่น้องเอ้ยไปถามมาตะกล้องทางพี่ก็มาทางพี่กันอันนั้น
มากินข้าว
โดยฉันแซ่บโอ้บ่มีหยังจะไปกินพี่น้องเอ้ย
คุณนกบ้า
Lôi thì là kia để ngoài
คือซอยแล้ว
เอามันบ่ทันตายบ่ตัวนี้ฮะ
เจ้าย้ำ
เออมันบินได้บ่
ได้
จะจับจับเอานี่บ่
แม่
เออโตเท่าไหร่ฮะ
นี่
บอกว่าสามสิบตัวเป็ดนั่นตัว
ซื้อนี่ดิ
อุ้ยอิหยังนั่นน่ะ
ตาย ตัวเอิ้น
เอามาเบิ่งแหน่
มาเรื่องก็ได้นกตัวนี้นะ
เฮ้ย
มันฝึกแล้วได้
โอ้ตัวอ้นตัวเท่าไหร่นี่ฮะ
โอ้ย
หก
แสนหก
ตัวอ้นพี่น้องนี่เอากล้องเขามาซูมใกล้ๆด้วยตะกล้องเฮาตัวอ้นมันเห็นอยู่บ่เห็นเออตัวอ้นโอ้ยบ่กล้าดอกนกนี่มันบินได้บินได้ซื้อปล่อยเลยเป็นหยังนี่พี่น้องตัวเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบคือตัวน้อยแท้สามสิบ
อ๋อพวกเขาจะไล่จับมันหมดแห้งพวกเขาจะไล่จับมันเลยนะ
นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันมันจับจับเอาใส่เนี่ยมันยังบินได้แม่นบ่บ่แท้นกปีกติ
แมน ยัง
พอจะเอาไปปล่อยนี่ปล่อยได้บ่
ปล่อยได้
ฮะ
ได้เป็นไปยัง
มันมันสิบินขึ้นอยู่วะแหละ
บินมันไกลพอแล้วขันเบิ่งเลย
เออเออเอาลองลองลองเอามาเบิ่งดูลองลองลองแกะออกดูเสือกมันนะ
แกะมันบินใช่ล่ะ
เออมันมันมันบินกับย่าบินนกเจ้า <laughs> บินนกข่อยแกะออกแกะแล้วเป็นยังดอกเออเอาตากล้องจับเลย
Viên này đấy
จับเลย
ลาโจแม่แบบเนียนนะ
ลูกมันบ่
บอตัว
ตัวแม่มันเอาขึ้นไล่จับได้ง่ายแท้
Nó rô sọ nó đưa
อันนั้นมันใช้ระดาเด้
này sao
เออเรดาร์
ระดา
โอ้ใส่ใส่เรดาร์ตรวจเอาพี่น้องเลยใส่เรดาร์ตรวจเอาเพื่อจะได้ใส่มาเบิ่งดูคอยเบิ่งดู
ờ là cái ma
มันไปเอ้ยมันยังทันแท้
บ่ มันฮักบ่
บอ
เอ้ยอย่าพาปล่อยนี่มันไปบ่มันปล่อยนี่
ไปล่ะ
เออขามันฮักบ่
บอบ่ได้ฮักบ่ได้แล้วได้งามนะงามมันยังจบเลย
แม่มันบ่โตเท่าไหร่เนี่ยโตสามสิบพี่น้องเอ้ยนี่ผมว่ามันบ่แจ้งเราขายตัวสามสิบพันงามได้ยังงามอยู่เลยมันบินได้อีหลีบ่
แม่นจะปล่อยบ้างอะไรกันจับมันบิน
เออ
เดี๋ยว
ฮ่ามันบินบ่บินบ่ได้
บินได้
เออยามันยามันปล่อยเลยพี่น้องเอ้ย เท่าไหร่สามสิบ
ปล่อยเลยก็
จะ
อย่าไปจับมันมาเลย
เอา
<laughs> ไปปล่อยอย่างนั้น
จับไปยังเขาบ่จับดอกจะจะเฮ็ดบุญนะ
หนึ่ง
จะปล่อย
สอง
เจ้าอยากได้บุญเด้เจ้าก็
สาม เอ้าจับ สิบสองสามสิบอ่ะนี่พี่น้องสามสิบนี่ก็ถือเงินบาทหกสิบบาทนะพี่น้องอ่ะ
จ้ะ
อย่าไปจับมันเด้อมันอยู่ห่างจะได้มันก็ไปเองมันเลยพี่น้อง
จ้า แม่ ให้สติ
อ่ะชื่อบ้างได้บ้างตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ยังในไข่มดแดงบ่
แม่
โอ้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ ไข่มดแดงพี่น้องเลยทงทะเลไข่มดแดงขึ้นหน่อยแท้บ่แม่นแต่ว่านนี่พุ่นบ่ เออนกอันนี้งามเลย นกย่างอันนี้ฮะ
นกกระเล็ก
นกกระลิก
นกเลี้ยว
นก <laughs> นกกระลิวอ่ะ
นกกระเลี้ยวแล้วนกกระเล็กแล้วกัน
คือโตใหญ่แท้นกกระลิวปอ
ใช่ตัวเนาะ
โอ้ยเนาะตัวนี้ก็ยังบินได้อยู่บ่นี่
น่า
ว้าย มันตายแล้วเนาะปีกหักแล้ว
ยัง
งานแกะบางเทือใจ
ปีกหักแล้ว
ปีหักแล้ว
แกะดึงนะแกะบาง
ยังบ่ตาย
ปีก
เทือใจ
ถือปืน
หักแล้ว
แกะช่วยแต่ไกล
นะถือปืนนี่นะ
ถึกปืนบ่
เธอมาแสนสี่กับแสนห้ากับทุก
โอ้ยตามันแดง ปีกหักแล้วกาบ่เนี่ย
บ้านห้ายังเยอะเยอะ
นกกด
นกกดบ่
ทุกคนเน้นเอายายเอ้ย
แซ่บบ่นกกดนี่ตะกล่อง
ปีโยนยุงกลมกับ
แซ่บ
บ่แซ่บเนาะ
จ้ากันมุกโล
บ่ทอนนกกระลิกแสบนกน้อย
ตะโกมุกโลแต่เจ้ามุกแอนมุกโล้
นกนกกระลิ้วนี่แซ่บบ่ โอ พี่น้องเอ้ย
ได้ที่ไหนเนาะ
มีนกแซ่บนกบ่แซ่บจังได๋นี่
ดักโล
มันก็ต่างกัน
เบิ่งนี่
ไม่กันมาเกลให้กินเอา
แล้วพูดกันพี่
อ่าไข่มดแดง
ใช้
อันนี้ก็มันยังบ่ทันตายบ่โยนอีก <laughs> โยนโยนไปทางกระต่ายตะกล้อง
ใจชูไกลเป็นมากูชูเฉลี่ยกูเจ้าตีลูกมาใส่เจ้า
โยนไปทางตะกะตะกะเลยขอจ่ายเด้อ
ไกลนั้น
จ่ายเลยเด้อ
จะบ่เจอ
เอออย่าไปนะอย่าไปนำจับมันมาเด้อ
เอาสิจับให้ทางมัน
ปล่อยเลยพี่น้องเอ้ย
มันไปไกลแล้วเด้อ
มัน
ยังไม่เตะว่า
ไปเลยว่างานมันเข่าพุ่มตอนนั้นมันอาจจะไปแล้วเนาะ
มันไปแล้วเด้อ
ปีกมันบ่ได้หักเนาะ
ยัง
เออปีกมันบ่ได้หักพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ Billy สิขึ้นไปเวียกอยู่ชายแดนก็พี่น้องเอ้ยติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่ต่อไปเด้อมื้อนี้มาปล่อยนกเขาเจ้าซ้ำเนาะก็ลืมเนาะปล่อยแล้วก็ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮานี่ไปเลย <laughs> บ่จ่ายเลยพี่น้องอ่ะพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย ขอบใจเด้อ
แล้ว